สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 28 กับ 29 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP 9 กับ 2 3 กับ 6 90 92 93 95 96 60 62 63 65 68 69 926 693 263 แล้วก็3 303 เนาะหรือจะ032 ก็ได้เด้อ จับคู่ก็ 92 29 36 63 26 62 เนาะ อย่างนั้นก็เอา0มาใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ ต่อไปเป็นดาวโจนส์3กับ6 4กับ7 30 31 33 36 37 34 36 37 70 71 73 74 79 736 340 471 973 4664 4774 7337 69 6776 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ แต่ละแนวทาง 3 นี้จะมาเหมือนกันเด้อ จับคู่ลุ้นเนาะนะ เมื่อคืนดาวโจนส์ก็มาเข้า VIP เด้อ3กับ6มาเหมือนกันต่างกัน4กับ7 9กับ2นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ